ตัดภาพกลับมาที่การลงทุนนะคะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ตกลงยังไงต่อดีนะคะ อเมริกาตกลงจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สอง รอบไหมหรือว่าเศรษฐกิจจะมีความเสี่ยงอะไรรออยู่หรือเปล่า จีนเองกระตุ้นเศรษฐกิจรอบนี้ ตกลงยิงมาแล้วก็หมดมุกแล้วหรือเปล่านะคะ หรือแม้แต่จะกระตุ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหน บ้านเราเองจะขึ้นต่อไปอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกันในช่วงของ Invest Now ค่ะ ค่ะคุณรุ่งโรจน์เสกสรรวิริยะนะคะผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์สวัสดีคุณเอ็มค่ะ
พี่เอ็มสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทย์คุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
พี่เอ็มครับเอาภาพรวมเลยนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับหลายๆภูมิภาคเลยตอนนี้หน้าตาเป็นไงบ้างครับ
ทุกคนพูดกันเยอะสุดนะครับว่าตลาดหุ้นจีนนี้มีอภินิหารเกิดขึ้นนะครับว่า
อ่า
ปรับขึ้นมารวดเดียว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบระยะเวลาสองอาทิตย์นะครับผมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่เคยมีตลาดไหนทำได้มาก่อนนะครับผมนโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นในจีนนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นตัวตอบว่าทำไมนักลงทุนถึงกลับเข้ามาเก็งกำไร
อืม อืม
คราวนี้สิ่งที่ผมอยากให้เห็นเป็นอย่างนี้นะครับผมว่า ในภาคของการลงทุนในตลาดหุ้นของจีนเนี่ยมีความแตกต่างกับประเทศอื่นอยู่พอสมควรนะครับผมปกติเนี่ยเราก็จะในทฤษฎีนะครับว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยจะเรียก looking ahead looking ahead คือหมายถึงว่ามองไปข้างหน้าก่อนเพราะฉะนั้นเรามักจะเห็นนะครับใน lesson learn ที่ผมเห็นย้อนหลังมาในอดีตเนี่ย จะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นนำหน้าภาคเศรษฐกิจ
อืม
คือตลาดหุ้นภาคเศรษฐกิจยังไม่มาเลยจู่ๆเนี่ย fundamental ยังไม่เกิดไม่มีอะไรเลยนะครับผมแต่จุดตลาดหุ้นเนี่ยดีดตัวขึ้นไปอย่างแรงทุกครั้งที่เป็นแบบนี้นะครับผมคราวนี้จริงๆเนี่ย policy ต่างๆที่ออกมาในอดีตเนี่ย พยายามออกมามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยไม่เคยมีครั้งไหนในรอบ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยตอบรับได้มากเท่านี้
อืม
แล้วรอบนี้คงมีอะไรที่มีความแตกต่างกันบ้างนะครับผมแล้วผมก็มองกันว่านะครับผมจริงแล้วเนี่ยมีโอกาสรอบนี้นะครับที่เศรษฐกิจจีนจะขยายตัวได้จริงจากนโยบายการเงินการคลังนะครับของทางจีนที่ออกมาผมเชื่อว่าคงมีการพูดกันเยอะนะครับผมอันนี้ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับผมแต่ตัวไฮไลท์ของเขานะครับในรอบนี้นี่ผมเชื่อว่าทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้มากที่สุดเนี่ย เนื่องจากนโยบายที่เขาจะมีการระดมเงินทุนนะครับผมเพื่อเข้าไปพยุงตลาดหุ้น
อืม
แล้วก็ที่เรียกว่ารักษาเสถียรภาพของของตลาดนะครับผมฟังดูคล้ายๆของในฝั่งบ้านเรานะครับผมในเรื่องของตัวกองทุนวายุภักษ์นะครับ
อืม
อันนี้เป็นตอบรับที่มากที่สุดนะครับผมในขณะที่มาตรการอื่นๆนะครับผมผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นการตอบรับมากมายนักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับในเรื่องของการปล่อยกู้เพิ่มเติมนะครับผมในเรื่องของการลดดอกเบี้ย อาร์ อาร์ พวกนั้นนะครับผมผมเชื่อว่าพวกนั้นเนี่ย น่าจะเป็นปัจจัยรองในเรื่องเมื่อเทียบกับปัจจัยหลักนะครับคือว่ามีการออกกองทุนพยุงตลาดหุ้นขึ้นมาอันนี้ผมตั้งชื่อเล่นเองขึ้นมานะครับผมผมว่านี่เป็นภาพที่น่าจะน่าจะมองมากที่สุดนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นข่าวนะครับผมอาจจะเห็นข่าวในช่วงช่วงสองสามปีที่ผ่านมาว่าฟันโฟจากทางฝั่งของต่างประเทศนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของอเมริกาเนี่ยหลังจากที่เขามีการต่อสู้กับประเทศจีนนะครับเริ่มมีการถอยออกจากการลงทุนในประเทศจีนค่อนข้างเยอะแต่รอบนี้กลับเข้ามานะครับผมเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันผมมองเป็นทฤษฎี greed and fear นะครับผมก็คือว่ามีความอยากได้ก็มีความกลัวเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับในยามนี้ทุกคนมีความอยากได้เกิดขึ้นกับประเทศจีนนะครับก็ยังกลับเข้ามานะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในการเก็งกำไรในช่วงสั้นเนี่ยจึงจะเห็นภาพการลงทุนในช่วงนี้กับประเทศจีนอยู่พอสมควร
อืม
ผมมองว่ามุมมองนี้นะครับผมว่าหุ้นจีนเนี่ยยังมีโอกาสปรับขึ้นได้อีกแต่บนความระมัดระวังนะครับว่า โฟลว์ที่เข้ามาเร็วก็ไหลออกได้แรงเหมือนกันเหมือนน้ำท่วมนะผมก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะนี่ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันนะครับผมจริงๆรูปนี้เนี่ยผมเสนอเพิ่มเติมนะครับว่าจริงๆมีสัก
ค่ะ
สองสาม ตลาดที่อยากจะให้ดูนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดูในในสไลด์หน้าถัดไปก่อนนะครับผมว่า ในรูปของประเทศสหรัฐ เมื่อสักครู่จริงๆแล้วก็ได้มีการพูดกันเยอะนะครับผมบอกว่าเฟดรอบนี้มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ย หนึ่งครั้ง นะครับผมแต่ในสัดส่วนที่น้อยลงกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนี่คิดว่าจะลดดอกเบี้ยประมาณสัก ครั้งที่แล้วลดดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้คิดว่าจะลดดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ตลาดได้คิดเอาไว้นะครับผม มีบางกระแสแหละแน่นอนนะครับเชื่อว่าเฟดอาจจะทำครั้งเว้นครั้งอะไรก็ตามปัจจัยที่ยืนยันเรื่องนั้นได้นะครับก็มองกันว่าในฝั่งขวาในฝั่งซ้ายมือนะครับก็ตอบว่าตัวเลขเนี่ยการจ้างงานที่กลับมาขยายตัวอีกครั้งหนึ่งบวกกับในเรื่องของตัว unemployment rate ก็คือเรื่องของอัตราการว่างงานหดตัวอีกครั้งหนึ่งสองข่าวนี้เป็นข่าวดีนะครับผมบอนด์ยิวก็เด้งด้วยนะครับเลยตอบว่า เศรษฐกิจของของสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้เป็นเข้าสู่โหมดการถดถอย นะครับผมเพราะฉะนั้นการลดดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยมองจากนี้โอกาสเกิดคงแทบจะไม่มีจะลดดอกเบี้ยในครั้งถัดไปหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งจะมีอีกครั้งในเดือนหน้านะครับผมมองว่าจริงๆมีโอกาสนะครับผมที่เฟดเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งนะครับและจะหยุดรอดูหรือยังไงก็ว่ากันไปนะครับแต่ที่ทุกคนคาดการณ์ว่าปีนี้จะลดสองครั้งมีโอกาสเป็นไปได้พอสมควรเลยนะครับผมสะท้อนตัวนี้นะครับกลับไปยังประเทศไทยบ้างนโยบายประเทศไทยนะครับจริงอาทิตย์หน้าเนี่ยเมืองไทยเนี่ยจะมีการประชุมกันนะครับผมตลาดนะครับยังมีความหวังแม้ว่าการคาดการณ์ยังไม่รู้นะครับผมว่าอาจจะเห็นการการลดดอกเบี้ยของทางฝั่งแบงก์ชาติไทยอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างน้อยเข้ามารองรับเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลานี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับในฝั่งการลงทุนผมจริงๆเนี่ยไม่ค่อยได้พูดถึงตลาดเวียดนามเท่าไหร่นะครับเป็นหนึ่งในตลาดที่มีอัตราการขยายตัวทาง
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสินเชื่อของเวียดนามเนี่ยกำลังจะเติบโตค่อนข้างมากจริงๆมองว่า fundamental ของเวียดนามเนี่ยย้อนหลังไปเมื่อเทียบกับประเทศไทยในเมื่อสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะครับผมที่จริงๆแล้วเนี่ย จี ดี พี ยังน้อยฐานยังต่ำนะครับผมจะเห็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ growth เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างแรงๆก่อนที่เหมือนประเทศอนาคตอาจจะเหมือนประเทศไทยก็ได้นะครับว่าเศรษฐกิจหยุดลงไปในเรื่องของตัวการขยายตัวที่ช้าลงนะครับแต่ฝั่งเวียดนามในช่วงนี้เนี่ยก็ยังมองว่าเป็นตลาดที่มีความน่าสนใจในการลงทุนบวกกับนะครับในช่วงนี้ที่อยากจะพูดถึงก็คือว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยของเฟดจริงนะครับผมจะเริ่มเห็น fund flow เนี่ยไหลเข้าสู่ประเทศในฝั่งของ อี เอ็ม อี เอ็ม นี่เอาทั้งเอเชียแล้วก็ลาตินด้วยนะครับพอพูดอย่างนั้นนะครับผม อี เอ็ม เนี่ยถ้ามองกันว่าจีนเนี่ยมีมี catalyst เข้ามานะครับก็จะดูดีขึ้นนะครับแต่มองว่าถ้าเกิดมีเรื่องสงครามทางการค้าเกิดขึ้นอะไรก็ตามเนี่ยประเทศหลักๆที่รองลงไปนะครับซึ่งอินเดียก็แพงแล้วนะครับผมก็เลยมองมาที่เวียดนามว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่เข้าลงทุนได้เหมือนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้นะครับผมครับคุณวิคุณประมาณนี้ครับผมในมุมมองผม
ค่ะ ได้ค่ะ คุณเนมพอดีเมื่อสักครู่พูดถึงหุ้นจีนน่า
ครับ
อืม
สนใจตรงที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าฮ่องกงลงหนักไปเกือบ
ฮ่องกง
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จีนก็ดีดขึ้นมาได้อันนี้เป็นการ
อ่า
rotate เงินจากฮ่องกงมาจีนหรือเปล่าหรือว่าเรามีนัยยะว่าเอ๊ะสัญญาณเริ่มแผ่วแล้วยังไงบ้างคะ
คือจริงๆเนี่ยต้องบอกหุ้นหุ้นหุ้นจีนเอาหุ้นจีนฝั่งขึ้นก่อนฝั่งฝั่งจีนในแผ่นดินใหญ่คือ A share เนี่ย
อืม
ปรับขึ้นเมื่อวานเนี่ยอันนี้เนื่องมาจากว่าเขาอยู่ไปตั้งอาทิตย์หนึ่งนะครับโมเมนตัมก็เลยยังลากไปอยู่
เจ็ดวันอืม
อ่า
ในขณะที่มองในฝั่งของฮ่องกงเนี่ยผมมองในช่วงสั้นๆนะครับผมว่า จริงๆในวีคที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นมาตลอดนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยมีการปรับลดค่อนข้างแรงใน slash ลงไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับกลับไปเท่ากับประมาณวันที่สามสิบกันยาประมาณนะครับผมดัชนีประมาณสัก
อ่า
เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับขึ้นไปถึงประมาณสักประมาณ แปดพัน แล้วก็กลับลงมาแถวๆ เจ็ดพันห้าร้อย บวกลบนิดหน่อย
อืม
นะครับผมบอกว่ามันก็กลับไปยืนเหมือนเดิมนะครับก็ว่าการเก็งกำไรรอบนี้ในช่วงสั้นๆนี่จบลงแล้วนะครับผมแต่จริงๆก็ต้องมองกันต่อนะครับว่าหุ้นขึ้นจากนี้ในช่วงในในหุ้นที่ขึ้นต่อหุ้นที่ขึ้นต่อจากนี้นะครับผมจะเป็นตัวยืนยันว่าอ่าอ่า effective หรือผลสำเร็จของนโยบายของประเทศจีนเนี่ยจะมีผลมากน้อยจริงแค่ไหนครับจริงๆผมยังเชื่อในทางบวกนะครับว่าหุ้นจีนน่าจะขยับได้อยู่ครับ
ครับพี่เอ็มครับหลายอย่างมันดูสดใสไปไหมอเมริกาก็ดูดีจีนก็ดูดีไทยก็ดูดีพอสมควรไปต่อหรือพอแค่นี้มีอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงเพิ่มเติมที่เราควรจะคำนึงเอาไว้ไหมครับ
อืม
ครับไวๆนะครับผมในช่วงสั้นๆเนี่ยสองเรื่องแน่ๆนะครับก็คือในเรื่องของตัวการเลือกตั้งของประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับผมซึ่งในฝั่งของเดโมแครตคุณแฮร์ริสนะครับผมแล้วก็ในฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
อ่า
ในฝั่งของรีพับลิกันเนี่ยจริงๆแล้วนโยบายนี้สวนทางกันเลยนะครับคนหนึ่งเนี่ยรีพับลิกันเนี่ย เกลียดนอกประเทศรักในประเทศจะส่งเสริมเรื่องของการลดภาษีอะไรต่างๆนานาไปขึ้นภาษีนอกประเทศเอามาชดเชย แต่ในฝั่งของเดโมแครตเนี่ยก็จะเป็นในแนวของในเรื่องของตัวการเรื่องของชนชั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นจะมีการลดลดความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นเขาก็จะมีมีความพยายามที่ขึ้นภาษีคนรวยลดภาษีคนจนในลักษณะนั้นนะครับก็จะไม่ค่อย favor ในประเทศเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้ยุ่งกับนโยบายต่างประเทศนะครับทั้งสองนโยบายนี้กำลังขับเคี่ยวกันนะครับผมผมมองว่าจริงๆไม่ว่าอะไรจะออกมานะครับผมในทั้งสองคนเนี่ยผลกระทบกับในในในฝั่งของเอเชียแล้วก็จีนแล้วก็บ้านเราเนี่ยน่าจะยังคงต้องจับตาดูกันต่อว่าจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับผมอันนี้ผมยังตอบได้ไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องนี้แต่มองกันว่าถ้าเรามองยึดนะครับในปัจจัยของพื้นฐานของประเทศไทยของเราในเวลานี้เนี่ยที่มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ค่อยๆขยายตัวขึ้นนะครับในฝั่งของนโยบายการคลังที่กำลังเข้ามาเนี่ยผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยน่าจะประคองตัวรับมือกับในเรื่องความผันผวนของเศรษฐกิจในต่างประเทศในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี
อืม
นะครับนอกเหนือจากในเรื่องของนโยบายการเลือกตั้งนะครับก็ยังมีในเรื่องของนโยบายในเรื่องของตัวความรุนแรงในฝั่งของประเทศ ในฝั่งของตะวันออกกลางนะครับผมราคาน้ำมันนะครับผันผวนพอสมควรนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแต่ข้อสังเกตเรื่องนึงนะครับตลาดหุ้นไม่ได้สนใจเลยทั้งโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองจากภาพที่ทุกคนตีความกันเราจะบอกว่าวงจำกัด
อืม
ของในเรื่องของตัวสงครามเนี่ยน่าจะอยู่ในแค่ตะวันออกกลางแม้ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของพื้นที่ แต่ว่ามองในเรื่องของตัววงจำกัดนี้คงเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผลกระทบ ที่เราเห็นได้เร็วๆที่สุดก็แค่ราคาน้ำมัน
อืม
ยังไม่มีปัจจัยอื่น นะครับผมบวกกลับนะครับในช่วงเวลานี้นะครับไม่ใช่จะตะวันออกกลางนะครับที่มีเรื่องของอ่าที่มีที่เป็นผู้ส่งออกน้ำมันได้นะครับผมรัสเซียอเมริกา นะครับก็แล้วก็ในฝั่งของประเทศลาตินอเมริกาก็ยังส่งน้ำมันได้เหมือนกัน ราคาที่ขึ้นมาไป favor ให้ราคาน้ำมันในประเทศพวกนั้นเนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้น คือสร้างความรวยกระจายความรวยออกไปได้อีกต่างหากนะครับ มองกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นด้านที่ไม่ได้กระทบกับฝั่งของเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆนะครับยกเว้นในกลุ่มตะวันออกกลางที่คิดว่าควรหลีกเลี่ยงนะครับผมก็เลยมองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยน่าจะยังไม่มีผลกระทบอะไรมากมายครับในช่วงเวลานี้ด้วยครับคุณคุณเฟิร์นครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเรามองสถานการณ์ที่เราเกิดขึ้นเมื่อสักครู่คุณเอ็มก็บอกแล้วมีโอกาสอะไรบ้างมีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วพอร์ตการลงทุนล่ะคะหน้าตาควรเป็นแบบไหนดีในช่วงไตรมาสที่สี่นี้
ครับจริงๆผมมองว่ามีทั้งบวกและลบมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับผมการกระจายความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับอยากให้ดูสไลด์ในหน้าที่เก้านะครับวันนี้อยากมาไฮไลท์เรื่องหนึ่งนะครับจริงๆรูปนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับแต่ให้ดูในกล่องสีเหลืองสองกล่องนะครับผมที่เห็นอยู่นะครับที่กรอบเอาไว้นะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วบน
อืม
concept นะครับที่มีการ study ในจากทางต่างประเทศนะครับบอกว่า หากมีการเพิ่มในกลุ่มที่เรียกว่า alternative investment หรือการลงทุนทางเลือกนะครับในกลุ่มที่เป็น private asset เข้าไปนะครับสังเกตกล่องเหลืองนะครับ equity กับ bond นะครับผม แปดสิบ ยี่สิบ เปลี่ยนเป็น equity ห้าสิบ bond ยี่สิบ alternative สามสิบ สังเกตนะครับว่า return หรือผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยเท่าเดิม แต่ความผันผวนของกองทุนเนี่ยลดลงไปตั้งเยอะจาก สิบสอง เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เลยมองกันว่าเอ๊ะมุมมองแบบนี้เนี่ยการเพิ่มหรือกระจายความเสี่ยงไปยังในเรื่องของตัวการลงทุนใน private asset เนี่ย ช่วยลดความผันผวนแล้วก็สิ่งที่กำลัง concern กันนะครับเดี๋ยวหุ้นขึ้นหุ้นลงจับตลาดกันไม่ถูกเนี่ยได้เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่บนความคาดหวังนะครับความคาดหวังผลตอบแทนนี้อาจจะดูคล้ายๆเดิม
อืม
นะครับบนความผันผวนที่น้อยลงแล้วก็จะมีความสบายใจเพิ่มสูงขึ้นนะครับมองหลักๆนะครับจริงๆในช่วงเวลานี้เนี่ยทาง เอส ซี บี Wealth ของเราเนี่ยมีการโปรโมทในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ Core Portfolio คือมีการกระจายสินทรัพย์ในฝั่งของการลงทุนในทั้งหุ้นบอนด์แล้วก็ Alternative ในสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆอยากดูในหน้าถัดไปนะครับเป็นหน้าสุดท้ายนะครับในฝั่งเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับจริงๆเรามองหลายตัวนะครับว่าในฝั่งของตราสารหนี้นะครับผมในกลุ่มนึงเนี่ยที่เป็นพวก private debt นะครับผมมีความน่าสนใจลงทุนนะครับจริงๆตัวนี้ต้องเรียนว่า private debt เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับผมแบบนึงนะครับเป็นแบบที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นแบบที่มีสภาพคล่องที่เป็นลักษณะระยะเวลาเป็นรายวันเป็น daily อ่าเป็น daily liquidity นะครับผมซึ่งข้อดีมันคืออย่างไรนะครับจริงๆแล้วมีความแตกต่างในเรื่องของอ่าในเรื่องของตัวนี้ที่เราต้อง concern ค่อนข้างมากคือ private debt มีจุดอ่อนเรื่องนึงนะครับว่าการลงทุนที่มีการป้องกันความเสี่ยงเรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยทำได้ยากถ้าเป็นกลุ่มที่ลักษณะที่มีการ redeem ทุกๆสามเดือนหรือทุกๆหกเดือนหรือทุกๆปีเป็นต้นนะครับการ hedging เรื่องของ เอฟ เอ็กซ์ จะทำได้ค่อนข้างยากในขณะที่ hedging hedging cost ในเมืองไทยนี่ระดับค่อนข้างสูงนะครับกองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีลักษณะเป็น daily เรื่องของอ่าเรื่องของการ hedging เนี่ยทำได้ง่ายกว่ามาก
อืม
เพราะฉะนั้นความผันผวนของ เอฟ เอ็กซ์ ที่เกิดขึ้นจากบ้านเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นสามสิบหกลงไปสามสิบสามบาทอย่างเงี้ยครับหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกองทุนนี้นะครับมีการป้องกันค่าอ่าเป็นการป้องกันค่าเงินได้ค่อนข้างดี
อืม
ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยจะไม่ค่อยผันผวนเมื่อเทียบกับในเรื่องของกองทุนที่ private debt ที่ไม่ได้มีการป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของค่าเงินนะครับบวกกับนะครับในกลุ่มของ private พวก private debt พวกนี้นะครับก็สามารถช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงเรื่องของการลงทุนได้ด้วยเช่นกันครับคุณคุณเฟิร์นครับ
ได้เลยค่ะคุณเอมวันนี้ก็ครบถ้วนเลยขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณเอมสวัสดีครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดี
สวัสดี
เอมสวัสดี
ครับ
ค่ะคุณรุ่งโรจน์
ครับ
สวัสดีครับ
เสกสรรวิริยะนะคะผู้อำนวยการอาวุโส Investment Product Selection and Partnership ธนาคารไทยพาณิชย์กองทุนพยุงหุ้นนะคะ น่าจะไปต่อห่างเสงเก็งกำไรช่วงสั้นอาจจะจบลงแล้ว เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่านโยบายมาตรการกระตุ้นจะมีมากน้อยแค่ไหนอเมริกาก็น่าจะลดดอกเบี้ยอีกจากครั้งเว้นครั้งหรือว่าลดต่อตามกันต่อไปแบงก์ชาติบ้านเรา สิบหก ตุลาคมนี้ก็จะมีการประชุมกนง.ขึ้นนะคะ ซึ่งก็ต้องลุ้นว่าจะมีการผ่อนคลายเพิ่มเติมหรือไม่เวียดนามโตแกร่งทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ลงทุนได้นะคะ แต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงทั้งการเลือกตั้งสหรัฐหรือว่าตะวันออกกลางด้วยเหมือนกัน แต่ก็อยู่ในวงจำกัดนะคะสำคัญคือต้องกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพิ่ม alternative asset อย่างตัว private debt นะคะ SCBSNLOAN ก็ถือว่าสามารถที่จะเข้าไปในพอร์ตเพื่อช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับผลตอบแทนได้ด้วยล่ะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ